ชมเลยครับ มาดูมาลุ้นกันเลยคู่นี้จะครบยกหรือไม่ จอมโหดสิทธิ์เจการเจอสายเดี่ยวอตประจวบ เป็นมวย ขวาครับกับมวยซ้ายครับ จอมโหดเป็นมวยขวา มวยเชื้อเพลิง ส่วนสายเดี่ยวก็มวยโคกเพชรเป็นมวยซ้ายครับ วันนี้พี่น้องชาวตำบลเชื้อเพลิงบ้านเชื้อเพลิงก็มาเชียร์ กันเยอะ ยกแรกครับ 7,000 บาทครับมวยคู่นี้ เรามาพิเศษกันที่ 7,000 บาทครับ สายเดี่ยวก็ไม่กลัวครับโอ้แบบนี้ก็สนุกเลยครับ จอมโหดก็เป็นประเภทนะครับ ประเภทโหดหินเหมือนชื่อ เป็นมวยที่ ลงทุน สายเดี่ยวรอดักจอมโหดมีมาสลับ สายเดี่ยวมวยซ้ายจอมโหดมวยขวา เปิดด้วยแข้งมาครับเก็บบัง สายเดี่ยวขยับมาโดนมาดักเขานะ จอมโหดนี่รู้ทันมาสลับลำตัวรวบ ล็อกแขน ดันเข้าเชือกตีตามนี่สายเดี่ยวแทงเข้าฟ้าตาม ขอบคุณไปยังเสียแขกเสียจงด้วยครับที่มอบมวยผู้ที่มาช่วยหมดยกก่อนครับพักก่อน
แจ้งไปยังทีมงานราชาเงินนะครับ ประธานกังวานน้อยนี่แจ้งมาแล้วครับ 8,000 กับ 500 ทุนการศึกษาครับ ให้ทีมงานราชาเงินเก็บไปด้วยครับ 8,000 กับ 500 ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานเหินฟ้าด้วยครับน้ำเงิน ที่นำสายเดี่ยวนะครับมาแทน แต่แทนแล้วก็ แทนแสนศักดิ์พอเพชรโพทองครับ ซึ่งวันนี้ก็สายเดี่ยวมาเข้าเวียนแทนขอบคุณมากครับได้เสียเลยครับคุณนี้ครับ ทีมงานชาติกสันและก็ทีมงานของพระยาวิริคาเคขอบคุณมากครับขอบคุณที่นำมวยมาช่วย และก็ธนจอมโหดด้วยครับทีมงานบรรจงพิมพ์สันทีมงานเพชรดำกาแฟฟ้าใส ทีมงานจากบ้านกรอนเหนือทีมงานจากเชื้อเพลิง ชมต่อครับยกสองแล้ว ยกที่สองครับ ถูกคู่ครับมวยคู่นี้ครับ แดงนี่ก็สดแต่เตี้ยสั้นน้ำเงินนี่สูงยาวมาแทนแต่ได้ใหญ่ครับ ได้สูงได้ยาวมวยซ้าย จอมโหดมวยขวาโดนทีบโอ้ทีบหน้าเลยครับทีบอีกทีบอีกโอ้โห ทีบเหลือเกินเนี่ยเอาทีบจอมโหดบอกทีบได้ทีบไปผมจะรัดคุณแล้ว ตอนนี้ก็พยายามหาจังหวะอยู่ครับ ทีบมาด้วยเข่า นี่เอ้าประเภทกระบือดื้อยาแล้วจอมโหด พี่น้องชาวเชื้อเพลิงนี่เชียร์อยู่ครับ โอ้โห เดือดนะครับ ความเดือดถีบหมัดไปจอมโหดสายเดียวพยายาม รวบล็อกมาตีเอ้ายังกดกดก่อนครับ ทำยันดันหน้าไว้ก่อนครับจอมโหด สายเดียวเตะโอ้เอาขาซ้ายพาดลำคอซ้ายแล้ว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  โอ้โหหมัดซ้ายเจอหมัดขวาแทงซ้ายเจอหมัดขวาโอ้โห โหดเหลือเกินครับดูคนนี้นี่ โอ้โห โหดเต็มพิกัดจริงๆครับ จัดมาแต่ละดอกของสายเดียว เตะซ้ายจอมโหดจับยกเท ไม่ลง นี่มันใหญ่ครับเอามาสายเดียวซ้าย ซ้ายเอาเจอขวาซ้าย ซ้ายกับขวาครับคู่นี้ ทีบ มัดเอาแลกกันจอมโหด จับล็อกหมุนมาสายเดียว นี่เอากดคอโอ้ นี่สนุกครับตื่นเต้นเร้าใจ นี่ถึงอารมณ์เลยจอมโหดเตะขวาเตะซ้ายคืนครับสายเดียวโอ้โหนี่เอ้าจอมโหดยับซ้ายมาล็อกมาแทง โอ้โห มากดมาตี เริ่มครับเริ่มเหน็บ โอ้โห อยู่ที่ความสดครับ ใครจะสดใสกว่าสายเดียวเบิ้ลแข้งซ้ายจอมโหดล็อกมาสายเดียวศอก ล็อกมานี่หาเหลี่ยมอยู่ครับตีจอมโหดกดและตี รอยเบอร์ สุดขีดของความมันครับ จอมโหดเหน็บซ้าย ซ้ายโอ้กดและตี สามดอกครับเอาเดินสายเดียวจอมโหดหมัดมากันตีตีโอ้ตีศอก มัดไปโอ้ยครึ่งหมัดครึ่งศอกครับวันนี้ปากษาแหวกรังครับโอ้โห เรียบร้อยใช้เก็บสากครับน้องชาวเชื้อเพลิงนี่เฮเลยครับ โอ้โห นี่ครับจอมโหดสิทธิ์เจการ นี่ สุดยอดนะครับพี่น้องชาวเชื้อเพลิงวันนี้ โอ้โห ศอกขวาครับ เป็นวันเกิดด้วยครับทราบว่าเป็นวันเกิด มาบ้านเกิดเขาด้วย นี่มาเชื้อเพลิงวันนี้ก็เป็นบ้านเกิดเขาเลย ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยครับ พี่น้อง เชื้อเพลิงพี่น้องบ้านเชื้อเพลิงพี่น้องเชื้อเพลิงสามัคคีไม่ผิดหวังวันนี้ครับนี่ผลงานของจอมโหดสิทธิ์เจการ ช่างภาพขอถ่ายรูปหน่อย นักมวยมาตั้งการให้ช่างภาพเขาเก็บภาพหน่อยครับ ถ้าไปฤทธาแกขอถ่ายรูปด้วย ยินดีกับผู้ชนะครับให้กำลังใจผู้แพ้มากเลยครับแพ้ถือว่าพลาดครับ ลูกเมื่อกี้นี่พลาดเลยครับ โดนศอกครับกึ่งหมัดกึ่งศอกปรึกษาแหวกรังครับจังหวะมันพอดีพอดีเลยครับสายเดียว เรียบร้อยสิครับโดนแบบนี้ ต่อไปครับ มวยยโสธรกับมวยสดิน